อ้าวหนึ่งสองสามไป
โอ้
ขึ้นงามขึ้นงามขึ้นงามตากล้องมึงยิ่งไปทางนั้น
หาย
ไหนวะ
นั่นล่ะมึงยิ่งเข้าไปยังจังสัน
เฮ้ยนี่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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
เห็นแล้ว เฮ้ยสิเมียบเสยวะไปตัวเด่นน่ะมันไปตัวเด่นเมียบ
ทำเวลาสิ
เมียบเสยวะ
เปรียบแล้วโอ้เขาโหดวะ
ทำเวลาดีซ้ำอ่ะร่างนี่ครับเบิ่งยัง
เมียบป้อมวะ
เพื่อให้ได้กบ เสียไอ้เลย
โอ้เมียบวะ
กูมีสัญชาตญาณกับ
เมียบวะ
เมียบเมียบ
มันตัวกูรู้สึกว่ามันสิได้เวลาบ้าง
ควนติดควนลงมาอยู่นี่
เมียบเด่นน่ะ
บ่มีมันลงแล้วบัดนี้
พุ่นน่ะกิ้วพร้อมพุ่นน่ะ
หัวเดินนิดนึง
ที่ตัวเห็นเนี่ยอยู่เบิ่งน้ำตาบ่ดีเลยผู้เฒ่า
หางอยากจะเดินอยู่นี่โอ้เมียบดีไอ้
เมียบดีเลยวะ
เมียบดีวะโอ้นอนเลยวะไอ้โจ้นอนเลยอ่ะโดดนมเลย
มึงหัวมันสิทำเวลาเท่าไหร่
โอ้โดดนมเลย
สิบ่ร้อยกว่าวิอยู่ติ
โอ้นี่ก็ก้อนเมฆฟ้าครึ้มแล้วนี่
120ติ สิบ่120วิติ เอาทั่ว
กำลังปลายต้นไม้นี่
โอ้ไปแล้วติ
โอ้โดดนมดีหางอยากเดินยังน้อย ปลายต้นไม้ล้างหน้าไอ้ดง
อ่า
สาม สอง
เป๊ะ
เป๊ะ